ก็ทำเป็นงานบริษัทนะครับอยู่ที่เกตเวย์
อ๋อแล้วทำไมถึงคิดจะมาเปิดร้านตัดผมลักษณะเนี้ย
อ๋อก็แบบว่าเปิดร้านตัดผม ลักษณะนี้ก็คือว่าทำให้เราสามารถเปลี่ยนทำเลได้อะไรได้พี่แล้วก็ สามารถใช้เวลาที่เหลือจากงานประจำอะครับมาทำได้ครับ
กลุ่มลูกค้าของเราส่วนมากที่เข้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าประมาณไหน
อ๋อกลุ่มลูกค้าที่เป็นประมาณเร่งรีบแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่สัญจรผ่านไปผ่านมาครับมาจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มาแวะตัดผมแล้วก็กลุ่มลูกค้าในในซอยรอบๆปั๊มอะครับ
อืมแล้วมีพวกกลุ่มเลิกงานอะไรด้วยนะ
ก็มีประมาณคนเลิกงานด้วยครับเพราะร้านเราปิดดึกครับปิดประมาณสามทุ่มอะครับ
ข้อดีของการเปิดร้านที่ปั๊มเนี่ยนอกเหนือจากที่มีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายแล้วมันมีข้อดีตรงอื่นอีกไหม
ก็เราสามารถดูแลได้และเราสามารถเปลี่ยนทำเลไปได้เรื่อยๆครับโดยโดยที่เราไม่ต้องคำนึงว่าถ้าเราเปิดร้านแล้วทำเลมันไม่ดีเราจะต้องย้ายร้านบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เปิดร้านตรงนี้มานานหรือยังฮะ
อ๋อเปิดมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ
หนึ่งเดือนที่ผลการตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีอยู่ครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็วันละประมาณสิบกว่าหัวครับ
เอ่ออยากจะให้ฝากร้านนิดนึงครับว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็เปิดปิดยังไงฮะ
อ๋อ ก็ราคาก็ราราคาตัดผมทั่วไปเลยครับก็ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบครับแล้วก็เปิดถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเปิดหกโมงครึ่ง ถึงสามทุ่มครับแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มเลยครับ
ไม่รับสาย
วิ่งรถอยู่มั้ง
น่าจะขับรถ
ขนาดทำเดือนแรกผมยังได้ ผมแบบไม่นี่เลย แล้วมันแปลกไงพี่ตรงที่มันมีเอกลักษณ์ของมันพี่ คนผ่าน ขาวเลยนะพี่
ขาวเลยครับอ๋อหมายหมายถึงหัวเอฟใช่ไหม
หมายถึงหัว
เท่ๆนะ ไอ้ผมใหม่อ่ะ
อ่ะ